ชิคารุนะอุซิชิคารุนะอุซิ ชิคารุนะอุซิ ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผม Smooth TV นะครับผมวันนี้เราจะมา แจกสอนลงมอดวันพีชนะครับผมนะโอ้โหดูเลยครับผมมีของแบบเยอะแยะมากเลยวันนี้คือผลผลปีศาจทั้งหมดนะครับผม เฮ้ยมีไอของไคโดนะครับผมไอลูกน้องของไคโดนะครับผม เฮ้ยมีของไคโดด้วยโอ้โหโคตรสุดยอดอะครับโอเคถ้าผมเรามาดูอันแรกครับผม คือเสื้อผ้านะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับผมโอ้โหมีอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะคุ้นๆอยู่แต่ผมลืมละผม เอ้ยตัวนั้นนี่ว่าโอ้โหแต่ผมลืมแล้วนะผมลืมชื่อละ <laughs> ลืมชื่อแล้วครับทุกคนนี่ของหนวดขาวนะครับ จำได้เดียวหนวดขาว โอเคเราผมจะมาใส่ของหนวดขาวนะครับ เซตหนวดขาวนะอือ นี่ครับหนวดขาวนี้ นี่อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอ มาเป็นมุมมองมุมมองคนที่สอง นี่โอ้โห ทำไมเตี้ยจังวะ <laughs> โอ้โห นะผมอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อน ปั๊บเอ้ยโล่ว่ะ โอ้โคตรเท่อะครับอืม อันนี้เดี๋ยวเราผมเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะผมอ่า มีอาวุธ ต่อไปอย่างดังนี้นะผมนะโอ้โหมีอาหารของ ลูฟี่ด้วยนะผมไอที่ลูฟี่โคตรชอบเลยเนี่ย อันนี้ของผลปีศาจอะไรบ้างไม่รู้ อันนี้ของไอตัวอะไรวะลืมละ เฮ้ยมีเบียร์มีเหล้าด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้โหของแต่ละอย่าง โคตรสุดอะครับเอ้ยทำไมแบตมันชาร์จไม่เข้าวันนี้ ตอนนั้นครับผมโอเคมาละ เฮ้ยมี ที เอ็น ที ด้วยของบากี้ <laughs> มีหัวกะโหลกบากี้ด้วยเอ้ยนี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอรีวิวนี้ก่อน ปืน ปัง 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 ปังโอ้กากมาก แค่ว่ามีมีแค่นี้นะเออเดี๋ยวผมขอเก็บพวกนี้กัน นี่มีไข่สปอนด้วยนะผมนี่นะของ เฮ้ยผมลืมบอกอันนี้ไหมครับเวอร์ชันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไอ้มอดมอดวันพีชเวอร์ชันไอ้ V V ยี่สิบนะผมตัวแรกครับผมซันจินะ ตัวที่สองครับผมไอ้ตัวอะไรวะ แฮนค็อกนะผมแฮนค็อก อันนี้เฮ้ย ไอ้คุณตาที่ลูฟี่ไปเจอใน นั่นนี่ว่ะช่างเหอะลืมละ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ลืมละ <laughs> ผมขอไปเร็วๆแล้วนะผมอันนี้ของมือขวาของ ไคโดร้อยศูนย์นะผมนี่เอสนะครับผมโอ้โหเอสพี่ของลูฟี่นะที่เสียชีวิตไปในสงครามมาริฟอร์ดนะครับผมนี่ของคือไอ้นี่ของ <laughs> นี่คือโอ้โห โซโลนะผมเอาทำไมมีดาบเดียวกันเนี่ยครับผมตัวต่อไปครับผม อุซบไปเนี่ยโอ้โหอุซบจริง <laughs> โอ้อุซบอืม อันนี้ลูฟี่ใช่ไหมวะเนี่ยไม่ใช่ดิ ตัวอะไรวะเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมรู้จากตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะผม ตัวละครมันเยอะจังวะเนี่ยขอ เคลียร์นี้นะครับผม เชื่อผมไปหมดนะเออเสร็จแล้วก็ผ่านไป ตัวต่อไปนะผมเอ่อไงวะ ใช่ครับผม ตอนแรกผมอ้าวไอ้นี่นะวะเอาทำไมไม่มี เอ้าทำไมมือไม่กดวะไม่ใช่ครับผม ไอ้ไอ้โอ้ผมถ้าผมจำชื่อตัวอะไรไม่ได้ก็ ลืมแล้วไม่ได้ดูอนิเมะนานนะผม ครับผมตัวต่อไปนะไอ้นี่ว่ากลุ่มของลูฟี่นะตัวอะไรวะนะ ไอ้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะผมโอเคผมรู้ละ อันนี้โคบี้นะผม เฮ้ยลูฟี่นี่เกียร์สี่นะผมโอ้โหนายโคตรเท่เลย โคตรเท่ครับตัวต่อไปนะผมนามิโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฮ้ยโอ้โหนามิอืมคอโคไดนี่เกิน เฮ้ย เฮ้ยชอปเปอร์ชอปเปอร์ทำไมตัวเล็กจังวะ โอ้ลิ้นพันวะ อันนี้น่าจะคนคนสร้าง map นะครับผมเอ้ยคนสร้าง mod นะครับผม อันนี้ไอ้ลูกนะครับผมลูกบรุกบรุก ขอไปแล้วผมคือผมจำชื่อไม่ได้ นะ อะไรวะเนี่ย แล้วผมตัวต่อไปไอ้หนวดดำนี่ว่าโอ้โหแกนี่เลี้ยวมากเลย ตัวที่สองครับผมหนวดขาวหนวดดำกับหนวดขาวผมทำไมไม่สู้กันวะเนี่ยช่างเถอะ ตัวต่อไปครับผมเอ่อเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยคุ้นๆอยู่นะ ตัวละครในวันพีซ เอ้ยใช่ไหม เฮ้ยใน เหมือนอยู่ในนารูโตะเลยอ๋อใช่ครับผมเฮ้ยซาโบนะผมซาโบ เฮ้ยทำไมหน้านายอุบาทขนาดนั้นวะเนี่ย เฮ้ยในอนิเมะไม่อุบาทขนาดนี้นะ <laughs> โอ้โหพลาดเสียเลยเอาผมตัวต่อไปนะผมไออ้าวไอแม็กมานะผมแม็กมาของ ไอซิซิคารุนะโอซิซิคารุนะโอซิ ซิคารุนะโอซิ ซิคารุนะโอซิคารุ <laughs> รู้ต้องขออภัยนะผมผมจำชื่อตัวละครไม่ได้นะผมไออะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้วะ
ชื่ออะไรวะ ไอ้นี่ตัวตนแข่งของในอยู่ในกองทัพนะครับคนละเอกนะครับผมไอ้อะไรวะไฮโร่ไฮโร่ต่อไปนะอ้าวไอ้โมกิคนอะไอ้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 ตัวอะไรนะอ้าวในที่สุดผมก็ได้เจอกับราชาโจรสลัดในที่สุดครับผมโอ้โหผู้กำเนิดไอ้โจรสลัดนะครับผมสุดยอดไปเลย เดี๋ยวต่อไปเอ้ยผมอาจจะรีวิวไม่หมดนะครับให้ท่านผู้ชมไปหาดาวน์โหลดเองนะ ผมไม่สามารถได้ผมอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้ลูฟี่ที่มันเจอในเกาะดอกฟ้าเนี่ยตัวที่มีหมอเป็นเจ้านะครับไอ้นี่นี่ตัวนี้ผมโคตรชอบนะตัวเนี้ยอืมมีดาบด้วยโอ้โหโคตรเท่ครับตัวต่อไปตัวอะไรเนี่ยตัวยีราฟไอ้ในกลุ่มยีราฟ อ๋อครับโอ้ย อ้าวไอ้ไอ้สโมก ตามมาผม อ่าอันนี้ตัวอะไรวะผมอุ้ยผมผมจำไม่ได้แล้วนะครับอ่านี่ครับผมเดอะฟลามิงโกที่โดนลูฟี่ซัดหน้าไปตายแล้วผม
โอเคครับผมอ่าก็ นี่นะผมอ่านี่เราจะมาดูผลปีศาจกันบ้างนะครับผมโอ้โหในที่สุด เฮ้ยผลรอครับผมผลอะไรวะ เอ้า อ๋อ ลืม เนี่ยผมมันต้องเอาไอ้มันต้องไอ้ <laughs> เป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับผมมันถึงจะได้ผลปีศาจนะเออ แล้วผมเอ้ยมันไม่ใช่ผลนี้ มันผลของแฮนค็อก เอ้ยจงจงเป็นจงเป็นโอ้โอ้จงเป็นจงเป็นหินซะเอ้ย โอ้โห อะไรวะน่ะ เอาความรักฉันไปเถอะ เย้ยปังเอาเดียวแตก เอ้ยราชาโจรสลัดต้องตายซะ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 โอ้โคตรถึก บัฟหมดบัฟหมดบัฟหมด จงเป็นหินจงเป็นหินจงเป็นหินไปซะโอ้ยจะตายจะตายโอ้ยเอ้าเลือดมันลดเลยนี่หว่า เฮ้ยมันติดครับมันติดครับสถานะโอ้ยจะตายเอ้ามันขึ้นมาได้ไอ้ชิบหายเอ้ยไป <laughs> โอเคครับผมอ่า ไอ้มาเนี่ย โอ้ผมผลต่อไปนะผลของลูฟี่นั่นเองนะครับผมโอ้โห โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นเกียร์สี่นะครับผมอันนี้เกียร์สาม อันนี้ไอ้หมัด ไฟนะผมอะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ ผมผม ผมเรามา โอ้โคบี้กันนะครับผม ปัง ไม่ตายไม่ตายเจอเกียร์สองขึ้นไป เกียร์สองเกียร์สองไปไม่ตายเกียร์สี่ไปเอ้ยโอ้โหเกียร์สี่โคตรแรงครับผมเกียร์สี่ แต่ว่า โอ้มันใส่ไม่ได้อะครับท่านผู้ชม ครับผมไอยอันนี้มันของกลุ่มซีพีนาใช่ไหม ไอจมูกยาวเหมือนกับอุโซบะครับอันนี้เกียร์สี่ครับผมเกียร์สี่ล่างสุดยอดเอ้ย จะไปไหน ลิ้นลิ้นพันจะไปไหน เฮ้ยนี่เอ่อผลที่ที่ผมไม่ชอบผมจะไม่รีวิวนะ นี่ผลของไอ อะไรวะโอ้โหของสี่จักรพรรดิโอ้โหดูเลือด อือดูเลือดดิครับอันนี้ล่ะ เอาลอยได้ด้วยแปลงร่างยังยังวะเอาทำไม skin ผมไม่ reload วะ เฮ้ยจะลอยไปไหนวะเฮ้ยลงดิลงดิเฮ้ย โอ้ เราโลปั้มเอาเอ้าไม่เป็นไร ไม่ไม่เห็นไม่เห็นจะเป็นไรเลยพ่นพ่นพ่นไฟพ่น ผล แล้วผมผลต่อไปนะคือผลอะไรวะเนี่ย อ้าวผลค้างคาวนะผมเฮ้ยมันสามารถ เฮ้ย บับ มันไม่ได้ว่ะ มันไม่ได้มัน เออมึงจะไปไหนนะเออถ้าผลผลไหนที่ผมไม่ชอบผมก็ผ่านแล้ว อันนี้ผลอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยผลของรถดับใช่ไหมเนี่ยอืมผลนี้ก็ผลขี้โกงมากเลยนะผมใช่ไหมวะเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ใช่นะ ปั๊มโอเคผมผลต่อไปนะเราจะรีวิวข้ามๆไปเลยนะครับผมถ้าใครที่สนใจก็โหลดมาเล่นได้เลยนะ นี่ผลนี้ไอผลของมือขวาของไอสี่จักรพรรดิไคโดร้อยศูนย์เอา โอ้โหลอยได้ด้วยอือเราจะพาเธอลอย โอเคมารีวิวผลต่อไปนะครับผม เออนี่ผลเอสนะเอ้ยนี่ผลอะไรวะเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นว่ะ ลองมาดิ อ๋อผลไดโนเสาร์ของไอ้นี่ว่า มันตีแรงนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่ว่าวิ่งก็ช้าเลย ป๊อปเอ้าจะวิ่งทำไมวะเนี่ยเอ้ยอยู่เฉยๆก่อนนี้อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก่อนนี้อยู่เฉยๆก่อนนี้ของไอ้พวก ซี พี ไนน์ ไอ้ไอ้พวกขี้โกงอะ มาดิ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 โอ้โหโคตรแรงครับท่านี้ แต่ว่าเดินโคตรช้าเลยดัชนีเล็ก โอ้ไม่ไม่แตกโอเคผมว่าครับครับ เราจะมาเลือกเผ่ากันก่อนนะ ลองเป็นเผ่ามนุษย์เงือกดิ นี่โอ้วิ่งโคตรเร็วเลยโอ้โห ขนาดยังไม่อยู่ในน้ำอะเนี่ย โอเคผมแค่นี้แหละ เพื่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งไป อ๋อถ้าเราไม่จับมันก็อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอ้โห เรื่อยๆ โอเคครับผมอ่าอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย อะไรวะเอ้ยอ๋อนี่มันสุ่มผลปีศาจได้ป่ะ อ๋อไม่รู้ โอเคผมกล่องสุ่มผลปีศาจ เอ้ยไม่ใช่นี่ว่าของเอ้ยนี่ของไอตัวอะไรวะเนี่ยลืมละ โอ้โหดาบโคตรเท่ครับเอ้ยของโซโล่นี่โอ้โหถือบัฟได้บัฟเลยว่ะ อืมโคตรสุดยอดอันนี้ของ ซันจินะ นี่ครับผมขุดไม่หมดขุดไม่หมดอืม เฮ้ยมันบัฟล่องหนด้วยนะวะเนี่ยอ้าวสุดยอดไปเลยไอ้บัฟนี้ที่ซันจิมันไปแอบดูนาง นะ โคตรสุดยอดอะครับ อ๋อไอ้ท่านี้ลอยบนอากาศแต่ท่านี้ล่องหนแล้ววิ่งเร็วโอ้โหโคตรสุดยอดอะครับ ของไอ้อะไรวะ ชื่อ เจอมานะผมเออเจอสิบหกนะครับผม พ่อของ ซันจินะครอบครัวของซันจิที่เอามาให้ ที่ผมทับไปโอเคครับผมแล้วก็มารีวิวอันต่อไปนะผม เอออันไหนพอจะปิดคลิปได้ไหมวะ นี่อันนี้มันเอ้ยเฮ้ย ใช่ผลรอไหมวะเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าว เจอผลดีให้แล้วดิ ลุ่ม เอามันกลางรูมยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันกลางยังไงเอ้ากูลอยได้แล้ว มายิงอะมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับไม่ได้กลัวได้ล่ะ ก็ไม่ได้กลัวครับก็ไม่ได้กลัวครับโอ้กระจอกครับผม ของซีวีนายตัวจริงไหมโคตรกากเลย เอ่ออันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อฮาชิโอ้ฮาชิ ฮาชิเคลือบเกาะโอ้โห เคลือบทุกอย่างครับผม ปรับ เอาดิเอาดิ เอาดิโอ้แต่ไม่มีเอ้ยอันนี้ดิ โอ้ยตีกูไม่โดนนะดิเอาไม่อินเว้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเกาะ เครื่องมาคิเครื่องมาคิเครื่องมาคิเกาะฮาคิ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 เกาะเอ้ยกูจะได้ อืมเกือบไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตายเหมือนเดิมว่ะ โอเคครับผมเอ่อ โอเคครับผมเราจะมารีวิวเป็นผลสุดท้ายนะผลเอสนะครับผม ครับอืม เอ่อที่เหตุผลที่ผลปีศาจมันไม่สามารถใช้งานได้นะผมเนื่องจากผมไม่ได้สร้างในโหมดธรรมดาโหมดโหมดปกตินะผมโหมดโหมดไอเอาชีวิตรอดนะ มันก็เลยไม่สามารถใช้ skill แต่มันมันได้ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะสอน เราเราเอ้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะสอน หลังนะผมโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้เราจะมารีวิวเฉยๆนะครับผม ไปละบ๊ายบาย ท่านผู้ชมกดที่ลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างผมนะครับผมแล้วแล้วท่านผู้ชมกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม รอสักครู่นะครับผม โอเคครับผมไปที่แอปแตกนี่ผมแอปแตกไฟล์นะผมเป็น อี เอส File Explorer นะครับผมกดเข้าไปเลยครับผมแล้วก็รอสักครู่นะครับผม เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้ดิ ออกก่อนโอเคผมกดเข้าไป รอสักครู่นะครับผมแล้วก็ดูโคดูโฆษณาไปสักนิดนึง แล้วก็รอ ปั๊บเราท่านผู้ชมให้กดไปที่เลขนะครับผมเก้าสิบสี่นะครับผมกดคลิกเข้าไปทีนึงครับผมแล้วกดที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะ แล้วก็นี่นะผมท่านผู้ชมจะเห็นไอ้ มอดวันพีช วี ยี่สิบ นะครับผมแล้วให้ท่านผู้ชมก็กดเปลี่ยนชื่อนะผมให้ลบ ไอ้ Z อะไรออกนะครับผมแล้วก็เขียนตามผมเลยนะ เอ็ม ซี O N นะครับผมแล้วก็กดตกลงไปนะครับผม งานรู้เหลือนะผมเพราะว่าผมได้แตกไฟล์ไปแล้วนะอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมแล้วให้ท่านผู้ชมกดคลิกเข้าไปเลยนะครับผม เราสักครู่นะครับผมแล้วให้ท่านผู้ชมกดคลิกเวลานี้เท่านั้นนะครับผมให้เลื่อนเลื่อนหาไมค์ครับมาก่อนนะครับผมโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าอยากให้ผมแจกและรีวิว mod อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะหามาให้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ไปก่อนนะครับผม bye.